นำเสนอผลจากการวิจัย องค์ความรู้จากปราชญ์ชาวบ้าน การสานตะกร้าจากทางมะพร้าว โดยคุณสาครสมบัติพรหม ปราชญ์ชาวบ้านผู้ให้ความรู้ หลังจากที่ว่างเว้นในการทำสวน ชาวบ้านจึงรวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มอาชีพขึ้น หนึ่งในนั้นคือการสานตะกร้าจากทางมะพร้าว เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่กลุ่มในชุมชน โดยใช้วัสดุจากธรรมชาติ เพื่อลดต้นทุนในการผลิต และยังเป็นทรัพยากรที่หาได้ง่ายในชุมชน อุปกรณ์ 1. ทางมะพร้าว 2. กรรไกรตัดกิ่ง 3. เข็ม 4. เชือกฟาง 5. แลกเกอร์ ขั้นตอนวิธีการทำ นำก้านมะพร้าวมาวางไขว้ซ้อนกันทั้งหมด 7 กำ กำละ 8 คู่ สานก้านมะพร้าวด้วยลายสอง สอด2เส้นเว้น2เส้น ใช้เชือกฟางกั้น ทำให้ครบทั้ง7กำ ใช้เชือกฟางรัดกั้นไว้ ดึงให้แน่น นำก้านมะพร้าวมาเสียบเพิ่ม 2 เส้นต่อ 2 เส้น มัดรวมด้วยเชือกฟาง แยกกั้นไว้ทั้งหมด เริ่มสานตะกร้าโดยดึงโค้งมาด้านขวามือ โดยใช้ลาย2 สอด2มัดข้าม2มัด ทำต่อมาเรื่อยๆ จนหมดก้านมะพร้าวที่มัดไว้ ก็จะได้เป็นทรงถาดตะกร้า ตัดโคนก้านมะพร้าวออกและดัดตะกร้าให้ได้รูปทรงตามต้องการ ถักขอบก้นตะกร้าด้วยลายสอง สอดสองเว้นสองจนครบทุกเส้น ดึงให้แน่น สานหูตะกร้าโดยใช้ก้านมะพร้าว 40 เส้น เสียบเข้าไปที่ข้างตะกร้า 8 ชุด ชุดละ 4 เส้น ถักทั้งหมด 4 ชุดให้เหมือนเปียผมนักเรียน จะได้หูตะกร้าสองข้าง สอดหูเข้าระหว่างอีกหู เส้นหว่างจนสุดตะกร้า แล้วมัดให้เรียบร้อย ทาแลกเกอร์เพื่อเคลือบให้ตะกร้ามีความคงทนและสวยงามยิ่งขึ้น